ครับ
เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่งเข้าไปหาคุณแม่กับน้องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมพอรู้ว่าจะมาเวิร์กพอยต์แล้วต้องเข้าไปตอนเมื่อคืน
เออ
ไอ้ก่อนหน้านี่มันเป็นเวลามาต้อง2 วัน 3 วันหายไปไหนหมด
อืม
อันนี้คุณแม่ก็ไม่รู้
อืม คือทีมงานบอกอย่างนี้นะพอทีมงานเริ่มติดต่อคืออย่างนี้ค่ะในรายการคุยทะลุดราม่าเนี่ยเราต้องการมีทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันหน่อยนะไม่ได้ฟังความด้านเดียว
ครับ ครับ
จ้ะ
เราก็ติดต่อฮัลโหลไปขอเชิญมาให้สัมภาษณ์ที่นี่เมื่อคืน
จ้ะ
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนนั่นแหละหลังจากนั้นดึกๆหน่อยใช่ไหมค่ำๆหน่อย
จ้ะ จ้ะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หาหนูกับแม่เลย ไหนเล่าพี่ฟังหน่อยเขามายังไงบ้าง
เข้ามาแล้วก็ มามอบพวกกระเช้า
อืม
พวกขนมอะไรครับ
อืม
แล้วก็มาคุยเรื่อง <coughs> ผอ.ไม่ได้ตั้งใจเอาไป แค่จะเก็บเอาไว้รักษาไว้กลัวมันหาย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าแค่ราคา 3,500 เขาคงไม่ลักไปหรอกครับ
อืมนี่ใครพูด
เป็นอาจารย์ในโรงเรียนไหม
ไม่ใช่ผอ.ไหมลูก
เป็นอาจารย์ในโรงเรียนไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นอาจารย์ที่อยู่นอกโรงเรียน
เป็นอะไรวะ
เป็นอะไรอะคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
ไอ
แต่ไม่ใช่ครูในโรงเรียน
แต่ทีมเขานั่นแหละค่ะ
จนกระทั่งเราไปสืบทราบมาเนี่ยนะคะว่าเป็นทางด้านของศึกษาธิการเข้ามาเจรจากับคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
และน้องไทย มันมีคลิปเสียงคุณผู้ชมขามันเป็นคลิปเสียงนี้ที่เราเปิดขึ้นมาที่นี่เป็นที่แรกนะคะเป็นคลิปข้อมูลใหม่เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆนะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปคุยกับแม่แล้วเจรจาบางช่วงบางตอนฟังไปพร้อมๆกันนะปอเปี๊ยะยังไม่เฉลยนะคะฟังไปพร้อมๆกันว่าตอนเข้าไปมีกระเช้ามาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจขโมยแต่บางช่วงบางตอนคือสิ่งนี้ค่ะ
ผิดนะผิดแน่แหละผมก็เข้าใจว่าผิดแต่เพียงแค่ว่าจะต้องถึงขั้นให้ออกจากโรงเรียนนี้หรือไหม
เป็นตัวอย่าง ให้เด็ก
ถ้าผมย้ายออกให้ เรื่องของที่จะ ลงโทษกันว่ากันผิดว่าขโมยรุ่นนี้นั่นเนี่ยอันเนี้ย ถอนแจ้งความได้ไหม ผมจะย้ายออกให้ คือไม่อยากให้มันมีปัญหาผูกพันต้องไปขึ้นศาลกันต้องไปอะไรกันเอางี้เอาตามนี่แหละ เอาตามนี่แหละก็เดี๋ยวยังไง
ตามนี้ยกย้ายเลยค่ะ
ย้ายออกเสร็จปั๊บก็ ฝากเราก็ไปถอนซะจะได้ไม่ต้อง
ใช่
มันขัดแย้งกันให้ลูกถอน
คือว่าถ้าไม่ย้ายแกออก
เดี๋ยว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 ทุกคนได้ยินพร้อมกันไหมคะ ถอนแจ้งความสิเดี๋ยวผมย้ายออกให้
เขาพูดอย่างนั้นจริงค่ะ
ยืนยันไหมนี่คือคลิปเสียงของเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาหาเรานี่แหละ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะเขาพูดอย่างนี้คนเป็นแม่ บอกเขาว่าไง
ก็แม่บอกว่าถ้าเขากา ยายออกก็จะให้ลูก ถอนให้ แม่ก็พูดแค่นี้แต่ว่าแม่นะไม่รู้กฎหมายว่าเขามีความหมายว่าอะไร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เด็กประท้วงน่ะ คือไอ้เรื่องหนึ่งแต่ที่เขาเอาโทรศัพท์ของลูกก็ไอ้เรื่องหนึ่งใช่ไหม
ค่ะอา
ใช่มันยอมกันไม่ได้ไอ้ตรงนี้คือที่เอายึดโทรศัพท์ของเด็กไปแล้วแต่ไม่แจ้งเด็กไม่แจ้งครูไม่แจ้งคุณครู
ค่ะ อืม
หรือว่าไม่แจ้งผู้ปกครอง
อืม
คุณแม่ก็ไม่ยอมคือว่า ถ้าทำอะไรต้องแจ้งก่อน
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ว่าคุณแม่ไม่รู้กฎหมายว่าเขาให้ถอนความนี่คือว่า ไอ้เรื่องโทรศัพท์ต่างหากไอ้เรื่องเด็กไปประท้วง
อืม
ต่างหากมันไม่เกี่ยวกันนะ
อืม ตอนที่คุณแม่ได้ยินว่าให้ไปถอนแจ้งความตอนนั้นแม่ก็รู้สึก
โกรธ
งงๆนะโกรธเลยนะ ค่ะ
งงเหมือนกันแหละก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าคุณพูดแบบนี้ เข้าข้างผอ.เหรอ
อ๋อ
คุณแม่พูดอย่างนี้จริง
เขาตอบว่าไงคะแม่
ไม่ใช่ผมไม่ได้เข้าข้างเขาบอกอย่างนี้เลย
โอ้เขาปฏิเสธเลยฮะ
จ้ะ
อ๋อ
คือว่า แบบ เขาเป็นคนดูแลทั้งหมดเขาอ้างไปอย่างนั้นมั้ง
อืม
อันนี้คุณแม่ก็ไม่รู้นะ
อืม
พูดจริงๆจากใจเลย
จากใจเลยเพราะฉะนั้นใจของเราแน่นอน ไม่ถอนแจ้งความ
ไม่ถอนค่ะ
อืม คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันจ้ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ยืนยันไหมว่าวันนี้เนี่ยณวินาทีนี้ต่อให้เมื่อคืนเอากระเช้าไหว้สวยรวยกระเช้าไป ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะมันคนละเรื่องน้องทายล่ะ
ใช่
น้องทายพอหลังจากที่ได้ฟังแบบนั้นหนูก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ใช่ครับ
ลักษณะที่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยอย่างนี้เราฟังแล้วรู้สึกเหมือนเข้ามาแบบด้วยความแบบอยากจะช่วยแก้ปัญหาจริงไหมหรือเรารู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนโดนขู่อะครับ เขาพูดเสียงดังมากเลยครับเหมือนตะคอก
เขาพูดเสียงดัง เขาพูดแบบเหมือนแบบ สามบ้านสี่บ้านได้ยินหมดเลยอ่ะจนคุณแม่โมโหบอกว่าคุณพูดแบบนี้น่ะ คุณน่ะ เข้าข้างผอ.เหรอเขาก็ บอกไม่ใช่เขาเป็นคนดูแลเขาก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เขาก็ต้อง อะไรประมาณนี้
เพราะฉะนั้นคนฟังอย่างทายเองแม่เองรู้สึกเหมือนโดนบีบโดนขู่มาก่
ใช
ใช่ครับ
ใช่
แล้วพอเราโดนแบบนี้เนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมคะ
ครับ
พี่รณรงค์วันนี้ตอนเช้าเราลุ้นมากลุ้นว่าน้องๆเนี่ยจะมาไหมเพราะเราก็ได้ยินมาตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วว่ามันมีการเข้าไปหาคุณแม่กับน้องอย่างเงี้ย
จ้ะ
กลัวมากกลัวน้องจะตัดสินใจไม่เดินทางมาเพราะว่า
จ้ะ
จะเปลี่ยนใจจะกลัวกับ อิทธิพลบางอย่างหรือไม่แต่เราไม่กลัวนะทายวันนี้มา
ครับ
วันนี้ตัดสินใจมาเพื่ออะไรบ้างบอกพี่สิอยากได้อะไร
อยากได้ความยุติธรรมครับ แล้วก็ให้ ดูเป็นแบบอย่างครับว่า ถ้าเกิด ปฏิบัติตัวแบบนี้จะโดนยังไงครับ
อืม